เคยรู้สึกสงสัยไหมครับว่าสายไฟกับสายไฟที่เราต่อกันเนี่ยนะบัดกรีดีไหมหรือว่าเอาหัวมันพันกันแล้วก็เอาเทปพันสายไฟพันไว้ดียังไงจะดีกว่ากัน วันนี้ช่างโฮก็จะมาชี้แจงแถลงไขตามตามความเข้าใจของช่างโฮเองนะครับในฐานะที่ช่างโฮเนี่ยก็เคยทำงานทั้งเป็นช่างไฟฟ้านะฮะแล้วก็เป็นทั้งช่างอิเล็กทรอนิกส์ นะครับก็พอจะเห็นผ่านมา หลายสิ่งหลายอย่างนะครับว่าอันไหนที่เขาบัดกรีอันไหนที่เขาไม่ต้องบัดกรีกันบ้างนะครับ เพื่อนๆสังเกตดูนะครับว่าสายไฟทุกชนิดนะฮะถ้าเป็นสายไฟต่อสายไฟนะครับไม่ว่าจะใน อะไรก็แล้วแต่นะครับ จะเป็นในพัดลมเครื่องซักผ้าตู้เย็นนะครับหรือในตู้เมนบอร์ดหรืออะไรก็แล้วแต่นะที่สายไฟต่อสายไฟนะฮะ เราจะไม่เห็นรอยบัดกรีนะครับ คือเขาจะไม่บัดกรีกันนะฮะ ถามว่าทำไมไม่บัดกรีตามตามความเข้าใจของช่างโฮเองแล้วก็จากประสบการณ์ที่ช่างโฮเคยเจอมานะ ถ้าเราบัดกรีเนี่ยนะครับสายบริเวณนั้นเนี่ยมันจะแข็งนะฮะ พอมันแข็งเนี่ยเวลาที่มันเกิดการสั่นนะ สั่นมากๆเนี่ย สายมันจะหักนะ มันจะหัก ฉะนั้นอายุการใช้งานเนี่ยมันจะสั้นกว่าการใช้สายไฟผูกสายไฟด้วยกัน เขาจะมีวิธีการต่อหัวสายหลายๆแบบนะสำหรับช่างไฟเราจะไม่เคยเห็นช่างไฟใช้หัวแรงนะครับ เพราะว่าเขา ใช้พันอย่างเดียว นะใช้เทปพันสายไฟพันอย่างเดียว ในพัดลมก็เหมือนกันเพื่อนๆลองถอดดูฐาน จะเห็นสายไฟที่ต่ออยู่กับสาย เอ ซี นะฮะสายมอเตอร์ที่ต่ออยู่กับสาย เอ ซี เขาก็ใช้หัวย้ำไว้นะไม่บัดกรี ไม่บัดกรีอ่ะแล้วบัดกรีกรณีไหนบ้างนะครับบัดกรีในกรณีที่สายไฟนะครับมันต้องไปต่ออยู่กับ วัสดุที่อยู่กับที่หรือเคลื่อนที่ไม่ได้อย่างเช่นแผ่นทองแดงนะเช่นแผ่นสวิตช์นะฮะหรือว่าแผ่นปริ้นอย่างนี้นะครับถึงจะต้องบัดกรีเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันผูกไม่ได้ไง มันผูกไม่ได้มันก็เลยต้องบัดกรี นะครับ ในเครื่องซักผ้าเนี่ยตัวดีเลยนะครับตัวดีเลยนะครับถ้าเราโอ้ยแบบงานละเอียดแหมบัดกรีหมดนะ ปั่นแห้งไม่เท่าไหร่ฮะเดี๋ยวสายหัก สายหักไม่ว่านะครับหาไม่เจอด้วยนะครับหาไม่เจอ เวลาที่เราพันเป็นกระจุกกระจุกไว้เนี่ยนะฮะแล้วเราพันเทปไว้เนี่ยนะครับ แล้วเครื่องซักผ้ามันต้องเอาถุงสวมไปในในหัวสายด้วยนะครับแต่กระจุกหัวสายมันต้องมีถุงสวมด้วย คราวนี้ว่าพอแหมแบบงานละเอียดนะต่อแล้วบัดกรีอย่างดีเลยนะใช้ไปพอเครื่องปั่นสายมันสั่นพับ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 ไม่นานสายขาดคราวนี้ละงานเข้านะหาไม่เจอนะครับถ้าไม่ใช่ มือโปรนะฮะไม่ใช่คนที่มีความชำนาญในการไล่วงจรเนี่ยนะฮะหาไม่เจอหรอก สายขาดอยู่ตามหัวสายเนี่ยหาไม่เจอหรอกนะครับหายากนะครับ ฉะนั้นความเท็จจริงมันเป็นแบบนี้นะฮะถ้าว่าทำไมเขาถึงไม่บัดกรีกันนะครับในบางจุด และบางจุดทำไมเขาถึงได้บัดกรีนะครับก็ไปดูเอาเถอะว่าเขาบัดกรีในจุดที่ตำแหน่งหนึ่งนะครับคือจุดที่ติดตั้งถาวรนะครับกับอีกตำแหน่งนึงคือสายไฟนะสายไฟ จะเอาไปต่อกับจุดที่ติดตั้งถาวรมันจะต้องบัดกรีนะครับแต่ว่าถ้าสายไฟชนสายไฟนะครับก็คือใช้เข้าหัวนะฮะจะเข้าแบบไหนก็แล้วแต่ใช้ terminal ใช้ ชุดย้ำใช้เทปพันสายไฟอะไรก็ได้นะครับที่ มันไม่ใช่ การบัดกรีนะครับเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูก็ได้นะครับผมมีวิธีทดลองให้ดูนะฮะผมมีวิธีที่จะทดลองให้ดูนี่ นี่นะ อ่ะอย่างนี้ นี่เพื่อนนี่ผมเอาปลอกสายไฟเห็นไหมปอกออกนะสองข้างนะเดี๋ยวข้างหนึ่งผมจะบัดกรีนะครับอีกข้างหนึ่งผมจะลองไม่บัดกรีดูแล้วผมจะลองทำให้ดูว่า อันไหนมันหักอันไหนมันขาดกว่ากัน ดูใกล้ๆนะครับ นี่นะฮะอันนี้บัดกรีนะครับอันนี้ไม่บัดกรีนะฮะข้างขวาไม่บัดกรีนะข้างซ้ายบัดกรีครับเดี๋ยวผมจะลองหักสายไฟสมมติว่าผมขยับสายไฟอย่างนี้นะแล้วก็นับดูว่ากี่ครั้งมันจะหักนะครับอ่านะฮะ หนึ่งสองสามสี่ห้า
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่สี่ยี่สิบห้าหกเจ็ดแปดเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้า
เก้าห้าสิบ ให้ถ้าสองห้าสามห้าสิบสามครั้งมันหักแล้วนะฮะมันขาดนะครับห้าสิบสามครั้งนะครับแล้วเรามาดูข้างนี้บ้างข้างนี้ไม่บัดกรีนะ ฮะไม่บัดกรีนะครับหนึ่งสองสาม
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่ห้าหกแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเจ็ดสิบเจ็ดเอ็ดเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่นะมันหักแล้วนะเจ็ดสี่เริ่มหักแล้วนะห้าหกเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดสิบเอ็ดเจ็ดสองแปดสามแปดสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าแปดเก้าหนึ่งร้อยนะนี่มันขาดไปแล้วนะแต่ว่ามันขาดไม่หมดนะร้อยหนึ่งสองสาม
สี่ห้าหกเจ็ดแปดครับ ร้อยกว่าครั้งนะฮะในขณะที่อันนี้แค่ห้าสิบครั้งก็ขาดแล้วนะครับ ฉะนั้นความคงทนเนี่ยมันแตกต่างกันเท่าตัวนะเท่าตัวนะครับถ้าต่อทนต่อแรงสั่นนะ ซึ่งที่ผมทำให้ดูเนี่ยคือการทดสอบในระยะสั้นนะคือ อันนี้มันหักทีเดียวมันขาดมันขาดออกมาหมดเลยนะฮะแต่อันนี้มันขาดเป็นเส้นๆนะฮะ อันนี้คือทดลองให้ดูในระยะแบบว่าเหมือนกับ เร่งล่นระยะความเร็วนะฮะซึ่งความเป็นจริงเนี่ยเวลาที่เราใช้งานเนี่ยมันจะค่อยๆขาดนะค่อยๆขาดทีละหน่อยทีละหน่อยทีละหน่อยนะโดยที่เราเนี่ยไม่เห็นแต่ถ้าว่าถ้าเป็นแบบนี้นะไม่เรียกขาดอย่างนี้เรียกหักนะฮะถ้าเป็นรอยบัดกรีเนี่ยเขาเรียกหักนะแต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันจะขาดนะไม่มีรอยบัดกรี ฉะนั้น นี่เองนะครับที่เขาถึงได้ไม่บัดกรีนะครับในสายไฟต่อสายไฟนะ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะกระจ่างในข้อนี้นะฮะแล้วเวลาไปเห็น ใครที่ทำงานแบบว่าเอาสายไฟต่อแล้วก็ไม่บัดกรีเนี่ยก็อย่าไปว่าเขามักง่ายนะฮะเขาทำถูกแล้วนะครับเขาทำถูกแล้วเราสิไปบัดกรีเนี่ยทำซะเรียบร้อยเชียวแต่ว่า มันผิดนะครับเพราะว่าใน ในกระแสไฟที่วิ่งเนี่ยมันมีความถี่ที่หกสิบเฮิร์ตซ์แล้วมันมีอาการสั่นที่เรามองไม่เห็นนะฮะอยู่ข้างในด้วยนะครับเราถึงได้เห็นสายไฟ มันหักในแล้วก็ช็อตระเบิดในบางครั้งนะครับที่เราเห็นนั่นก็เพราะว่าแบบนี้นี่เองนะครับ